สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมคนเดิมนะครับ คุณต่อคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาชมเป็นรีวิวนะครับ เครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ หรือว่าเครื่องคัดข้าวเปลือกนะครับ หรืออีกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเครื่องร่อนข้าวนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับคุณสมบัตินะครับ สามารถคัดข้าวเปลือกก่อนที่จะนำไปหว่านข้าว แล้วก็ช่วยในการคัดแยกเมล็ดพันธุ์ ที่ลีบ แล้วก็อย่างอื่นที่ปนมากับข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็ ช่วยในการคัด ข้าวเปลือกก่อนที่จะนำเข้าไปสีข้าวนะครับ ในโรงสีขนาดเล็ก เพื่อป้องกันวัตถุดิบที่แข็งเข้าไปในตัว ของเครื่องสีข้าวนะครับ จะทำให้ตะแกรงและก็ เครื่องสีข้าวชำรุดได้นะครับ ตัวนี้สามารถคัดได้ยันเมล็ดทานตะวัน แล้วก็ คัดถ่านที่ผ่านการบดมาแล้วนะครับ เพื่อนำไปทำ เครื่องกรองน้ำนะครับ แล้วก็คัดแยกอื่นๆได้อีกหลายอย่างนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตะแกรงทั้งหมดสองชั้นนะครับ ซึ่งจะมีชั้นบนนะครับ เอาไว้คัดแยกเกี่ยวกับเศษฟางนะครับ แล้วก็ชั้นที่สองนะครับ จะเป็นคัดแยกเกี่ยวกับข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็คัดแยกในการ ที่จะมีเศษหิน เศษก้อนกรวดนะครับ เข้ามาปนในข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็ ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีตัวพัดลมนะครับ สังเกตด้านล่างนะครับ จะมีพัดลมในการดูดนะครับ ดูดตัวข้าวลีบออกจาก ข้าวเปลือกนะครับ ทำให้ ข้าวที่ได้นะครับ มีความสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นี่เลยครับ ตัวนี้จะมี ตัวกรวยนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็สามารถทำงานได้ปริมาณที่เยอะนะครับ แล้วก็มี ในส่วนของการคัดแยกหลายๆอย่างนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลงราคาแล้วก็เบอร์โทรติดต่อไว้ข้างล่างนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ